สวัสดีค่ะ เคยไหมคะ ทาครีมเท่าไหร่ก็เหมือนละลายเงินทิ้งแม่น้ำนะคะ วันนี้เทคนิคการทา Skincare ให้ได้ผล สิบ เท่านะคะ โดยที่ไม่ต้องเข้าคลินิกแถมมีเวลาน้อยด้วย ทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้มาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อีทรังสีมาจุนยานนท์ค่ะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่อีทเป็นพยาบาลผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณนะคะ ดูแลลูกค้าที่มีปัญหาผิวซับซ้อน ส่วนใหญ่แล้วก็คืออยู่ในกลุ่มที่ใช้อะไรแล้วไม่ค่อยได้ผล หรือผ่านการรักษามาครบทุกแบบแล้วค่ะ รวมถึงการใช้ยาด้วย จำเป็นต้องมาฟื้นฟูในเรื่องของการอักเสบ การฟื้นฟูผิวตามช่วงวัย อย่างนี้เป็นต้นค่ะนะคะ ก็ทำงานมาตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ปีสามสามนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนประวัติตัวเองเนี่ยกว่า สามสิบ ปีในการเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ไหมได้นะคะ เวลาเปิดร้านเองตอนนี้เปิดอยู่ชื่อ Nature Personal นะคะ เปิดมา ยี่สิบเจ็ด ปีเข้าไปที่ ยี่สิบแปด เลยว่าคำถามหนึ่งนะคะที่เป็นคำถามยอดฮิตเลย ลูกค้าถามทุกครั้งเลยก็คือทำอย่างไรให้ครีมซึมดีค่ะ เพราะลูกค้ามักจะมาบอกว่าทาอะไรก็ไม่ซึมทำยังไงดีคะ วันนี้ค่ะพี่จะรวบรวมนะคะประสบการณ์ทั้งหมดรวมถึงเคสต่างๆที่เราเคยให้คำแนะนำไปนะคะ มาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วการที่จะทำให้ครีมซึมดีขึ้น สิบ เท่าแถมเห็นผลด้วยนะคะ เคลมได้ว่าเห็นผลจนคนทักเนี่ยภายในหนึ่งเดือนเลยเนี่ยนะคะ มันมีเนื้อหาเชิงลึกแล้วก็มีเทคนิคอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ สามบวกหนึ่งนะคะ สามบวกหนึ่งก็คือมีเรื่องของเชิงลึกต้องรู้สามเรื่องนะคะ เป็นเรื่องของตัว Skincare เลือก Skincare อย่างไรนะคะ ที่จะทำให้ซึมดีที่สุดนะคะ ตัวที่สองก็คือตัวขัดขวางการซึมเนาะ เวลาที่เราทา Skincare ลงไปแล้วมีอะไรเป็นตัวขัดขวางนะคะ เราจะมาดูกันเรื่องของชั้นผิว มาดูว่าเอ้ยเซลล์ตายดูยังไงว่าเป็นเซลล์ตาย และถ้ามีเซลล์ตายแก้ยังไงนะคะ มาดูว่าไม่ได้เป็นเซลล์ตายค่ะ ผลัดเซลล์ปกติผลัดเยอะเกินไปด้วยซ้ำมี basic สุดๆ ที่ต้องรู้อีกเรื่องนึงค่ะ ก็คือเราต้องรู้ว่าเวลาเราทา Skincare เนี่ย จริงๆแล้วการซึมลงไปของ Skincare มีกี่ช่องทางนะคะ ก็โดยปกติแล้วเนี่ยการที่มี Skincare ลงไปบนผิวเนี่ยนะคะ มันจะมีการซึมทั้งหมด สาม ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกเลยก็คือเรื่องของเกราะป้องกันผิว ในส่วนของเกราะป้องกันผิวเนี่ยมีการซึมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถัดจากนั้นก็จะเป็นช่องว่างระหว่างเซลล์ที่เราเรียกว่า intercellular นะคะ อันนี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายเลยก็คือซึมผ่านรูขุมขนนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่าทา Skincare แล้วมันลงยังไงนะคะ เราก็จะไปถึงหัวข้อว่าเวลาเลือก Skincare มันจะมีเรื่องนี้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย อย่าลืมนะคะจำตัวเลขดีๆเนาะ สี่สิบ สามสิบห้า ยี่สิบห้า อะไรสำคัญสุดคะ สี่สิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหัวข้อต่อไปก็คือตัวขัดขวางนะคะ เราจะพูดเรื่องเกราะป้องกันผิว เพราะว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดที่เกราะป้องกันผิวด้วยค่ะ สามเรื่องนะคะ keyword มีอะไรบ้าง ในหัวข้อที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของ Skincare เวลาซื้อต้องดูอะไรเนาะ keyword ของมันคือมันเป็นเวชสำอางไหม ขนาดโมเลกุลเป็นยังไง ความเข้มข้นเป็นอย่างไร และความสามารถในการซึมเป็นอย่างไรนะคะ เสริมนิดนึงเรื่องความเข้มข้น จะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเข้มกว่าอันไหนนะคะ เวลาเราเคลมเนี่ย เวลาเขาเคลม เขาเคลมนะคะ เขาเคลมว่าตัวนี้รักษานี้ด้วยสารสกัดตัวนี้ ตัวนี้อ่า ทีนี้สองยี่ห้อเคลมเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ วิธีการตรวจสอบว่าอันไหนเข้มข้นกว่ากัน หรือมีแนวโน้มที่จะออกฤทธิ์ได้จริงๆเนี่ย ก็คือไปดูที่สลากค่ะ ว่าส่วนผสมตัวที่เคลมเนี่ยอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะคะ โดยปกติแล้วความเข้มข้นที่สามารถเคลมและเชื่อถือได้นะคะ จะอยู่ในอันดับ ห้า ไม่เกิน เจ็ด ค่ะนะคะ นับจากตัวแรก ตัวแรกมันมักจะเป็นน้ำใช่ไหมคะ ตัวแรกเป็นน้ำเป็นส่วนที่ทำให้มันเกาะกันเนาะ แล้วก็ไล่ไป ถ้าเกิดแบรนด์หนึ่งเนี่ยเขาอยู่ในอันดับต้นๆ อีกแบรนด์หนึ่งอยู่ท้ายๆเลย อันดับที่ ยี่สิบ เลยนะคะ แต่เคลมเหมือนกันปุ๊บเนี่ย ก็แสดงว่า แบรนด์ที่อยู่ในอันดับต้นๆมีความน่าเชื่อถือกว่านะคะ มีความตรงมากกว่า อย่างนี้เป็นต้น มาถึง keyword ของตัวขัดขวางนะคะ ทำไมทาแล้วมันขัดขวาง ตัวไหนเป็นตัวขัดขวาง ตัวขัดขวางก็คือเรื่องของชั้นขี้ไคล ถ้าอายุมากแล้วนะคะ อายุมากขึ้นนะคะ แล้วยังไม่เคยผ่านการผลัดเซลล์ ไม่มีสารที่ช่วยผลัดเซลล์เลย ไม่มี เอ เอช เอ บี เอช เอ เลย ไม่เคยทำทรีทเมนต์เลยนะคะ การปรับเปลี่ยนในขั้นตอนการเตรียมผิวนะคะ กับการทำทรีทเมนต์อย่างถูกวิธี ต้องบอกว่าอย่างถูกวิธี การขัดหน้าด้วยตัวเองไม่ถือว่าเป็นทรีทเมนต์นะคะ การทำทรีทเมนต์อย่างถูกวิธีเป็น choice ที่จะช่วยให้การซึมของครีมเนี่ยดีขึ้นนะคะ มาถึงเกราะป้องกันผิวมาตรวจสภาพเกราะป้องกันผิวก่อนนะคะ ว่าเกราะป้องกันผิวเราเนี่ยมีความ ความชุ่มชื้นพอไหม เพราะว่าความชุ่มชื้นเป็นตัวดึงน้ำ น้ำเนี่ยเป็นตัวดึงเข้าสู่ผิว ดึงสารอาหารเข้าสู่ผิวนะคะ เกราะป้องกันผิวเรามีความชุ่มชื้นพอไหม เราทาครีมอ่าหรือ Skincare อยู่ในช่วง golden time หรือเปล่า golden time ก็คือ สาม นาทีแรกหรือเปล่านะคะ ล้างหน้าเสร็จเดินออกมาปุ๊บเดินอีกชั่วโมงนึงแล้วค่อยทาอ่ะอย่างเงี้ย Skincare ก็เล็กดีนะคะ ขนาดเล็กดีความเข้มข้นดี ความสามารถในการซึมก็ดีแต่มันไม่เข้าเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรณีอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะต้องมีน้ำเตรียมไว้เลยว่าเวลาโอเคแล้วเราจะเราจะทาครีมและทา Skincare เติมน้ำลงไปที่ผิวก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มเติม Skincare ลงไป พูดถึงเรื่อง Skincare ก่อนนะคะ Skincare เนี่ยอันดับแรกเลยการที่จะซึมหรือไม่ซึมเนาะอยู่ที่ขนาดค่ะ อันดับที่สองนะคะ อยู่ที่สารสำคัญสารออกฤทธิ์ด้วยว่าสารออกฤทธิ์นั้นมีความเข้มข้นพอที่จะซึมลงไปไหมด้วยนะคะ และข้อสามก็คือเอ่อความสามารถในการซึมนะคะ ซึ่งมีอยู่สามทางใช่ไหมคะ ว่า Skincare ที่เราใช้เนี่ยมีความสามารถในการซึมในส่วนไหนบ้าง ถ้าสมมุติว่าสามารถซึมผ่านเกราะป้องกันผิวได้ อันนี้ก็จะซึมดี เพราะว่าผ่านเกราะป้องกันผิวอย่างที่บอกเมื่อกี้ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าผ่านเกราะป้องกันผิวได้ด้วย ผ่านร่องผิวได้ด้วย ก็เพิ่มไปอีก สามสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือผ่านรูขุมขนได้ด้วยนะคะ ก็จะถือว่ามีการซึมซาบที่ดีมากๆเลยนะชมปัญหานั่นเองนะคะ การเลือกใช้ Skincare การเลือกซื้อ Skincare ก็เลยมีหลักง่ายๆที่ต้องจำนะคะ ก็คือหนึ่งเดี๋ยวเราไปเปิดดูซิเอาออกมาเทหมดเลยนะคะ ทั้งหมดเลยมีกี่ชิ้นเลือกเลย ชิ้นไหนเป็นเครื่องสำอาง ชิ้นไหนเป็นเวชสำอางนะคะ ดูง่ายๆเลยดูข้างขวดไปก่อนว่า ถ้าเขาเคลมว่าเป็นเวชสำอางดึงออกมาเลยค่ะนะคะ ตกลงได้กี่ชิ้น หลังจากนั้นคำแนะนำจากใจจริงๆก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าความสามารถในการซึมเนี่ยมันจะเป็นสูตรนะคะ เป็นสูตรความเข้มข้นเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะ เพราะฉะนั้นการใช้ Skincare เนี่ยใช้แบรนด์เดียวกันในทุกขั้นตอนดีที่สุดค่ะ ไปหัวข้อที่สองเนาะ เรื่องของ การขัดขวางข้อแรกนะคะ เรื่องของการเลือก Skincare ข้อสองก็คือตัวขัดขวางนะคะ ว่าเวลาเราทา Skincare เข้าไปแล้วเนี่ยมันมีตัวไหนเป็นตัวขัดขวางบ้างนะคะ แน่ๆเลยก็คือเรื่องของ ชั้นขี้ไคลเซลล์ขี้ไคลเซลล์ตายแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอายุมากขึ้นนะคะ หลัง ยี่สิบห้า ไปแล้วเนี่ยการผลัดเซลล์ก็เริ่มช้าลง ทีนี้พอเรา สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า นะคะ การผลัดเซลล์ทั่วหน้าเนี่ยก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทาครีมเข้าไป ทา Skincare เข้าไป แม้ว่าจะเป็นชุดเดิมที่เราเคยใช้มานะคะ ก็การซึม การซึมเข้าสู่ผิวก็จะน้อยลงกว่าสมัยก่อนมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีปัญหาเรื่องของติดที่เซลล์ตายนะคะ กระบวนการของมันก็คือเราจะต้องเตรียมผิวนะคะ ก่อนที่เราจะทา Skincare อาจจะต้องมีบางตัวนะคะ โดยปกติก็จะเป็น เอ เอช เอ บี เอช เอ ที่จะช่วยเร่งการผลัดเซลล์ผิวให้มันมีการรับสาร Skincare เนี่ยได้ดีขึ้นนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือการผลัดเซลล์เนี่ยนะคะไม่ทั่วไม่เท่ากันทั้งหน้ามีนะคะที่บางคนลง bleaching ลงตัว whitening ตรงนี้เยอะๆ ตรงนี้ก็จะผลัดเซลล์ใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้ไม่โดนเลย เวลาเราดูนะคะเคสพวกนี้ก็คือหน้าผากจะดำค่ะ หน้าผากดำแก้มขาวพวกนี้ อันนี้คือมีการผลัดเซลล์แต่ว่าไม่ทั่วหน้า วิธีแก้ก็เหมือนกันก็คือเราต้องมองหาตัวผลัดเซลล์นะคะ ซึ่งจะต้องไปปรับสมดุลของน้ำและน้ำมัน ในขั้นตอนการผลัดเซลล์มีข้อเสียก็คือมันจะทำให้มีการสูญเสียน้ำได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการสูญเสียน้ำนะคะ ก็จะรบกวนไปถึงสมดุลของน้ำมันด้วย มีการส่งสัญญาณไปนะคะ เขาจะเรียกว่าเช้าหน้าใสบ่ายหน้าหมอง แล้วก็มีเรื่องผิวแห้งสลับมัน นั่นคือภาวะผิวขาดน้ำ เกราะป้องกันผิวนะคะ เกราะป้องกันผิวในภาวะผิวขาดน้ำเนี่ยเป็นเกราะป้องกันผิวที่ไม่ดีเลย แปลว่าอะไรคะ แปลว่าสมมุติเรามี Skincare ดีนะคะ แต่พอเรามีภาวะเกราะป้องกันผิวที่มีปัญหา ในที่นี้เรียกว่าเกราะป้องกันผิวเสื่อมดีกว่านะคะ เสื่อมมากเสื่อมน้อยเนาะ ก็ความสามารถในการซึมก็จะลดลงค่ะ มาถึงเรื่องที่สามค่ะ เรื่องที่สามก็คือเวลามันเข้าไปเนี่ย แล้วทำไมมันไม่ออกฤทธิ์ อ่า Skincare ดีแล้วนะคะ Skincare ดีเกราะป้องกันผิวก็ พอใช้ได้อ่าพอใช้ได้เนาะแล้วทำไมเข้าไปแล้วไม่ออกฤทธิ์นะคะหรือว่าเป็นคราบหรือแดงหรือว่าเอ๊ะเหอระคายเคืองคันยุบยิบระหว่างวันนะคะเรื่องนั้นก็คือเรื่องของการทาเยอะเกินไปนั่นเองแปลว่าอะไรคะทาเยอะทาบ่อยทาเยอะทาบ่อยเข้มข้นเกินไปและสำคัญสุดๆเลยใช้ตัวเดียวกันซ้ำๆโดยที่เราไม่รู้นะคะนั่นคือเราใช้หลายแบรนด์มากเลยแล้วเราก็มุ่งหวังให้แบรนด์ตัวเนี้ยให้ขาวให้ใสให้ตึงอ่ะตัวนี้ก็ขาวใสตึงตัวนี้ก็มีบำรุงมีส่วนผสมในในสูตรเนี่ยนะคะคล้ายๆกันหรือเป็นตัวเดียวกันด้วยซ้ำไปนั่นคือเหตุผลของการถ้าเป็นยาเนาะเราเรียกว่า overdose นะคะแต่พอเป็นบนผิวเนี่ยเราเรียก overlap ทีนี้เรามาดูหลักการดีกว่าว่าทำไมถึงใช้ด้วยกันไม่ได้ข้อหนึ่งนะคะข้อหนึ่งเนื่องจากมันเป็นสารชนิดเดียวกันค่ะเวลาใช้เข้าไปมันไปออกฤทธิ์ที่เดียวกันทำให้มันออกฤทธิ์มากกว่าที่มันควรจะออกฤทธิ์นะคะรับไม่ไหวก็จะถูกดันกลับขึ้นมาถูกปฏิกิริยาภูมิแพ้ของร่างกายเนี่ยจัดว่าเป็นสารแปลกปลอมแล้วก็ดันขึ้นมาก็เกิดการระคายเคืองเกิดบวมแดงร้อนคันนะคะเกิดผิวอักเสบเล็กๆร่างกายก็ผิวก็พยายามซ่อมตัวเองในช่วงเวลาสั้นๆส่วนใหญ่ซ่อมตอนกลางคืนนะคะปรากฏว่ากลางคืนก็ไม่นอนอีกก็ไม่มีเวลาซ่อมผิวก็เสื่อมเรื้อรังอย่างนี้เป็นต้นค่ะนะเพราะฉะนั้นถ้าเขาอยู่ในสูตรของแบรนด์เดียวกันโอกาสเกิด overdose overlap เนี่ยน้อยมากนั่นคือเหตุผลที่เวลาที่ลูกค้ามาที่ร้านนะคะไม่ว่าจะใช้ยี่ห้ออะไรคำแนะนำของเราก็คือใช้แบรนด์เดียวกันค่ะอย่างน้อยสามเดือนและเมื่อไหร่คิดจะเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งแบรนด์นะคะเปลี่ยนทั้งแบรนด์เราจะได้ ให้คุณค่าถูกว่าเอ๊ะแบรนด์นี้เนี่ยมีแบรนด์ positioning หรือว่าเออเขาเขาเขาถูกกับเราไหมเออเขา ทำให้เห็นผลจริงหรือไม่จริงและห้าข้อผิดพลาดนะคะที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้และมักจะทำผิดก็คือหนึ่งนะคะซื้อ Skincare โดยที่ซื้อผิดค่ะซื้อผิดแปลว่าซื้อตามกันหรือว่าอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าผิวยังรู้สึกยังไม่ได้เป็นอะไรอะไรก็ได้เนี่ยเจอบ่อยมากเลยคือตัวล้างค่ะอะไรก็ได้เลยเนาะบางทีหลักหนักกว่านั้นเนี่ยคือซื้อครีมหลักหมื่นนะคะแต่ใช้สบู่ก้อนอย่างเงี้ยค่ะโอ้แบบ เป็นเป็นลมไปข้างหนึ่งเลยเนาะในความเป็นจริงเนี่ยตัวล้างเนี่ยต้องเลือกให้ดีนะคะอาจจะไม่ต้องแพงมากไม่ต้องถึงแบบหลักพันหลักหมื่นนะคะหลักร้อยอ่ะร้อยร้อยร้อยขึ้นนะนะร้อยขึ้นนิดนึงนะคะแล้วมันจะมีขึ้นอยู่กับกิจกรรมเราด้วยว่าเออเราเป็นพวกแต่งหน้าเยอะไหมถ้าไม่แต่งหน้าเยอะก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวที่มัน deep cleansing อะไรมากมายนะคะรวมถึงการล้างหน้าตอนเช้าถ้าเกิดว่าผิวดีผิวไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะล้างน้ำเปล่าได้แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงต้องการเห็นผลด้วยต้องการให้ มีการซ่อมผิวในระหว่างล้าง มีการกระตุ้นการสร้างเซรามายดึงน้ำไว้ มันมีตัวล้างหลายๆตัวเลยนะคะ ที่ใช้สารสกัดจากธรรมชาติไปโดยที่ไม่ต้องใช้สารลดแรงตึงผิวนะคะ อย่างสารสกัดจากข้าวโอ๊ต เห็ดหลินจือ จากสาหร่ายนะคะ จากเยอะอะมีหลายตัวนะคะ สามารถไปเลือกซื้อได้ อันนี้จะมีส่วนช่วยนะคะ ดูไม่ออกหรอกว่าครีมมันซึมดีขึ้นแต่หน้าดีขึ้นนะคะ รับรองเลยว่าถ้ามีปัญหาเนาะเปลี่ยนตัวล้างตอนเช้านะคะ ให้มาเป็นสารสกัดพวกนี้ ส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเซรั่มล้างหน้านะคะ เซรั่มล้างหน้ามีหลายยี่ห้อค่ะนะคะ ราคาก็อยู่ประมาณหลักร้อย เกือบเกือบพันก็มีนะคะ ใช้น้อยๆ รูปทั่วหน้าแล้วล้างออกแค่นั้นเอง หน้านุ่มชุ่มชื้นขึ้น เวลาทาครีม ครีมซึมดีขึ้นเห็นผลภายในหนึ่งเดือนด้วยนะคะ เลือกผิดคือเลือกอะไรก็ได้นะคะ เลือกโดยไม่รู้ว่าตัวนี้เครื่องสำอางเวชสำอาง โดยไม่รู้ว่าราคาที่ต่างกันเกี่ยวกับเรื่องของสูตรและโมเลกุลรวมถึงการความสามารถในการซึมด้วยนะคะ อันนี้คือข้อผิดพลาดข้อที่หนึ่ง และข้อที่สองก็คือนะคะใช้ผิดขั้นตอนค่ะ พอใช้ผิดขั้นตอนปุ๊บก็จะไปยุ่งกับเกราะป้องกันผิวใช่ไหมคะ ทาผิดตำแหน่ง ทาอยู่ตรงเนี้ย ทุกครั้งเริ่มจากตรงนี้เลย แก้มก็ด่างใช่ไหมคะ ใช้ทั้งทั้งที่เซลล์เซลล์ตายเนี่ยมันไม่เท่ากัน เวลาเราทาไปเนี่ย ตรงนี้มันก็เลยไม่ออกฤทธิ์ไงคะ ใช้ทั้งทั้งที่สมดุลของน้ำและน้ำมันเนี่ยมันไม่สมดุล มีภาวะผิวขาดน้ำ ใช้เข้าไปกลายเป็น overdose หรือ overlap ยิ่งใช้ผิวยิ่งแย่ลง นี่คือเป็นเรื่องของการทาผิดขั้นตอนนะคะ ใช้ ง่ายๆเลยก็ผิดตั้งแต่ทาน้ำทาเซรั่มทาครีมละนะคะ บางคนเอากันแดดมาทาก่อน อันนี้ผิด สองก็คือใช้ตอนผิวไม่พร้อม สามใช้ผิดตำแหน่งนะคะ อันนี้เรียกว่าใช้ผิดขั้นตอน และสามนะคะ เรื่องของผลิตภัณฑ์ทับซ้อนหลายคนไม่รู้ว่ายิ่งใช้แล้วยิ่งเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าใช้เยอะเกินไปนะคะ เยอะทั้งปริมาณ โอ้ไม่รู้กี่ยี่ห้อนะ เออทั้งปริมาณคือยี่ห้อเดียวกันนี่แหละ แต่ทาเยอะ ทาปริมาณเยอะ หรือทาน้อยๆทีละนิดเนี่ยแหละ แต่ใช้หลายตัวเหลือเกินนะคะ หลายขั้นตอน ทาเยอะเกินไปและสารพวกนั้นออกฤทธิ์ในขณะที่ผิวไม่พร้อมด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าเวลาเราแยกออกเป็นสี่หมวดใช่ไหมคะ ล้างเตรียมซ่อมกันแดด และส่วนที่เหลือล่ะ ทายังไง อย่างเงี้ยค่ะ ตัวที่เหลือเนี่ยค่ะ มันเกิดจากตัวกับตัวลบรอยดำเนี่ยจะมีฤทธิ์ในการเลื่อนผิวถูกไหมคะ ยิ่งทาลบรอยดำในช่วงที่ผิวไม่พร้อม ผิวก็ยิ่งเลื่อน เพราะฉะนั้นผิวอักเสบก็กลับมาเรื่อยๆ ทาลบรอยดำโดยไม่ทากันแดด ผิวก็อักเสบมากขึ้น เพราะว่าพอผิวไม่พร้อม กันแดดก็จะคุณภาพลดลงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เยอะเกินไปนะคะ ใช้ หลายปัญหาในหน้าเดียวแล้วใช้ ย้อนกันไปย้อนกันมานะคะวนกันไปวนกันมาอย่างนี้เป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราผ่านมาสามข้อที่เป็นข้อผิดพลาดนะคะข้อผิดพลาดข้อที่สี่และข้อที่ห้าเนี่ยเป็นข้อผิดพลาดที่มักจะไปเจอในตอนที่เรามาซักประวัติกันแล้วนะคะพบว่า เกือบทุกคนขาดการเตรียมผิวไม่เข้าใจเพิ่งได้ยินครั้งแรกเลยว่ามันต้องเตรียมผิวด้วยนะคะเข้าใจว่าการเตรียมผิวก็คือการเช็ดโทนเนอร์นี่แหละเราเรียกว่าเตรียมผิวแล้วจริงๆไม่ใช่นะคะการเตรียมผิวก็คือการวัดคะแนนผิวเลยนะคะว่าตอนนี้คะแนนผิวอยู่ในระดับที่ดูแลตัวเองได้ไหมนะคะผลิตภัณฑ์ทั่วไปในท้องตลาดรองรับ คะแนนผิวประมาณนี้ไหมนะคะรวมถึงคะแนนผิวบางบางคะแนนคะแนนผิวต่ำๆเนี่ยบางทีการพักผิวเฉยๆเลยเนี่ยมีสามวิธีเนาะในรายละเอียดเดี๋ยวเล่าให้ฟังวันหลังละกันเอาว่าการพักผิวมีสามแบบการพักผิวเฉยๆนะคะก็ทำให้ผิวดีขึ้นได้ด้วยนะคะวันนี้ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเรานี่แหละนะคะเรานี่แหละอยู่ในเกณฑ์นี้แน่ๆเลยนะคะข้อแรกเลยนะคะเลือกผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในแบรนด์เดียวกันใช้แค่สี่ตัวนะคะใช้แต่งหน้าให้น้อยมีช่วงเวลาในการพักผิวงดกิจกรรม outdoor ทุกชนิดใช้ความเย็นประคบนะคะเขาเรียก cold hot pack ที่ที่เวลาเราเป็นไข้แล้วเรามาประคบเนี่ยค่ะใช้ความเย็นประคบบ่อยๆได้เลยดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แค่นี้ค่ะในช่วงอายุที่ไม่มากจนเกินไปนะคะสัก ยี่สิบสามสิบ เนี่ยยังมีโอกาสที่มันจะฟื้นตัวได้ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แต่ถ้าอายุเยอะกว่านั้นมีหลายปัญหามากกว่านั้นนะคะการพบผู้เชี่ยวชาญนะคะก็คือข้อที่ห้ามาประเมินผลแบบลึกซึ้งก็คือมาย้อนประวัติมามาดูตัวเตรียมผิวเฉพาะนะคะที่มันออกฤทธิ์โดยตรงเลยจะได้ใช้น้อยๆแล้วก็จบในหนึ่งเดือนเนี่ยการตรวจผิวนะคะผ่านซูมกับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเป็นทางลัดที่สุดของคนที่มีปัญหาเรื่องของการเตรียมผิวเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ทับซ้อนเรื่องของไม่รู้จะเริ่มตรงไหนและเรื่องของเอ่อมีหลายปัญหาในหน้าเดียวรวมถึงคนที่มีอายุเยอะนิดนึงนะคะอยากให้ครีมหลักร้อยออกฤทธิ์หลักพันมันมีต้องมาเตรียมผิวอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แนะนำมากๆเลยว่าการตรวจผิวนะคะผ่านซูมซึ่งราคาเบาๆสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะสามารถที่จะกดที่ลิงก์ข้างล่างนะคะหรือ add ไปที่เป็นเพื่อนกันนะคะ add ไปที่ แอท พี ดอท ที เอช นะคะขอรายละเอียดในการเข้าตรวจผิวพร้อมสิทธิพิเศษต่างๆนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังเปิดตัวนะคะในการที่จากตรวจผิวในร้านออกมาตรวจออนไลน์นะคะเรามีราคาพิเศษแล้วก็ให้ซักถามได้เต็มที่เลย สี่สิบห้า นาทีพร้อม consult หนึ่งเดือนด้วยใครที่คิดว่า ทราบเทคนิคเหล่านี้ไปหมดแล้วนะคะ จะไปลองใช้ดูก่อนว่าจริงหรือเปล่าอ่ะจริงหรือเปล่าไปลองใช้ดูได้เลยนะคะ ถ้าไม่เห็นผลสิบเท่านะคะ แสดงว่าเราอยู่ในหมวดของต้องเตรียมผิวพิเศษหรือเปล่า เราอยู่ในหมวดของปัญหานั้นมีความซับซ้อนไหม ผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่อยากจะเริ่มใหม่นะคะ อยากจะขอคำแนะนำก่อน ก็แนะนำมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอดไลน์อย่างที่บอกนะคะ แอท พี ดอท ที เอช ทักถามเข้ามาในไลน์ก่อน หรืออยากจะขอลงทะเบียนนะคะ เพื่อจองคิวตรวจผิวเป็นรายบุคคลแบบนี้ก็ได้ผ่านซูมนะคะ รายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวติดตามในใน ไลน์ โอ เอ ค่ะนะคะ หวังว่าเราจะพบกันนะคะ ในโอกาสต่อไป ใครสนใจก็อย่าลืมเป็นเพื่อนกันไว้นะคะ VDO ดีๆเหล่านี้ก็จะทยอยแจกในโอกาสต่างๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ